การใช้ชีวภัณฑ์เนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดของการทำเกษตรพูดอย่างนี้แล้วกันนะคือชีวภัณฑ์ไม่ได้แก้ปัญหาการเกษตรทั้งหมดการทำเกษตรเนี่ยเราต้องกลับมาดูก่อนว่าเกษตรกรจะทำเกษตรหนึ่งอย่างเนี่ยต้องรู้อะไรเนาะรู้ว่าน้ำมีน้ำไหมน้ำพอไหมพืชใช้น้ำเท่าไหร่เนาะสองรู้ดินนะรู้ว่าพืชที่เราปลูกเนี่ยชอบดินแบบไหนดินแบบไหนเหมาะเนาะสามรู้อากาศเนาะอากาศเป็นยังไงนะพืชบางอย่างต้องการอุณหภูมิสูงอุณหภูมิต่ำคือต้องไล่ทั้งหมดเนาะและเฉพาะไอตัวดินน้ำเนี่ยสองตัวเนี้ยเป็นปัจจัยสำคัญเลยเพราะดินที่ขาดธาตุอาหารแปลว่าอะไรแปลว่าต้นไม้ไม่สมบูรณ์เนาะไม่สมบูรณ์เนี่ยจะตีความว่าป่วยก็ได้ถูกไหมครับอันนี้ถ้าป่วยจากต้นไม้ไม่สมบูรณ์ขาดธาตุอาหารเนาะแล้วเป็นโรคพอเป็นโรคปุ๊บเราเคยเจอเคสหนึ่งเนาะที่ว่าเราสามารถรักษาโรคได้แต่ต้นไม้ก็ไม่งามอยู่ดีเพราะว่าขาดปุ๋ยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นความยากนะว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยปัญหาของต้นไม้คืออะไรถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่แก้ปัญหาโรคที่สำเร็จเพราะว่าอะไรเพราะเขามั่นใจแล้วว่าเป็นโรคส่วนพืชที่มันยังคาบลูกคาบดอกอยู่ระหว่างเป็นโรคกับขาดธาตุอาหารเนี่ยต่อให้หายจากโรคปุ๊บต้นไม้อาจจะไม่งามในทางกลับกันต้นไม้ที่ดินสมบูรณ์อยู่แล้วพอเป็นโรคปุ๊บพอมันหายโรคปุ๊บมันงามเลยฉะนั้นสองกรณีนี้เลยเทียบกันไม่ได้คือจัดการเหมือนกันเลยอีกต้นหนึ่งงามแตกสวยอีกต้นหนึ่งก็แค่หยุดเป็นโรคแค่นั้นเองแต่ใบก็ไม่แตกไม่อะไรถามทำไมก็ดินไม่มีธาตุอาหารเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกแหละว่าการทำให้ต้นไม้โตเนี่ยการป้องกันกำจัดโรคพืชเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของกลไกทั้งหมดนะครับ